ในกรณีที่ว่าคุณตกเป็นผู้ต้องหาในชั้นตำรวจหรือในชั้นโรงพักนะ และ หรือคุณเนี่ยตกเป็นจำเลยในชั้นศาลคุณจะประกันตัวอย่างไรประกันตัวตอนไหนผมจะเล่าให้ฟัง ในกรณีที่ว่าคุณถูกจับกุมนะครับอาจจะเป็นจับตามหมายจับหรือจับในกรณีที่ว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าซึ่งตำรวจเนี่ยเขาเห็นว่าคุณกระทำความผิดเขาก็เลยจับคุณ เมื่อจับมาแล้วเขาจะนำส่งพนักงานสอบสวนที่โรงพักหรือที่สน.แต่ถ้าในระหว่างที่เดินทางเนี่ยอันเนี้ยตัวชุดจับกุมพาคุณเนี่ยไปซ้อมหรือนำทรมานข่มขู่คุณต่างๆอันนี้ให้คุณไปดูพรบนะครับป้องกันและปราบปรามการทรมานหรือเรียกสั้นๆภาษาชาวบ้านว่าพรบอุ้มหายครับ อันนี้นะชุดจับกุมต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าพรบมันมีผลบังคับมาแล้วนะครับ เมื่อตัวชุดจับกุมมาส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนเนี่ยเขามีอำนาจสอบปากคำสอบข้อเท็จจริงตัวผู้ต้องหา 48 ชั่วโมงครับอำนาจของพนักงานสอบสวนที่โรงพัก ถ้าทำไม่แล้วเสร็จพนักงานสอบสวนจะต้องยื่นคำร้องขอฝากขังตัวผู้ต้องหาเนี่ยที่ชั้นศาลการทำคำร้องครับเนี่ยลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็จะมีคำร้องว่าถึงมูลเหตุต้องมาฝากขังที่ชั้นศาลเนื่องจากอะไรต่างๆตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะระบุลงไป ซึ่งการฝากขัง ก็อาจจะมี6นัด7นัดนัดละ12วันอันนี้ก็แล้วแต่ความยากง่ายของคดีพยานหลักฐานในคดีนั้นๆซึ่งในข้อเท็จจริงนะครับถ้าเป็นคดีประเภทที่ไม่ร้ายแรงเช่นคดียักยอกคดีฉ้อโกงคดีบุกรุกทำให้เสียทรัพย์พวกนี้โดยส่วนใหญ่ดุลพินิจของตัวพนักงานสอบสวน เขาจะปล่อยตัวคุณไปเขาจะไม่คัดค้านการประกันตัวในชั้นตำรวจคุณสามารถยื่นประกันตัวนะครับในชั้นสอบสวนนี้ได้ภายใน48ชั่วโมงนี่คือขั้นตอนหนึ่ง แต่ทีนี้ครับถ้าเป็นความผิดที่ร้ายแรงเช่นความผิดอาจจะเป็นเหตุฉกรรจ์พยายามฆ่าคดีข่มขืนหรือคดียาเสพติดคดียาไอซ์พวกนี้ตัวนี้โดยส่วนใหญ่นะครับถ้ามีปริมาณที่มันเยอะเนี่ย ร้อยเวรพนักงานสอบสวนเขาจะคัดค้านการประกันตัวเขาจะไม่ให้ประกันตัวทีนี้เมื่อตัวร้อยเวรพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในชั้นตำรวจแล้วเมื่อเขาส่งเรื่องไปที่ศาลคุณจะต้องไปยื่นหลักทรัพย์นะหลักประกันขอประกันตัวที่ชั้นศาลเพราะฉะนั้นจุดตัดก็คือให้คุณดูช่วงเวลาครับภายใน48ชั่วโมงนับแต่วันที่มาอยู่ที่โรงพักเนี่ยครับ คุณสามารถยื่นประกันตัวอาจจะวางหลักประกันอาจจะใช้ตำแหน่งอาจจะใช้เงินสดที่ดินนะหรืออาจจะมีการเช่าหลักทรัพย์นะในชั้นตำรวจครับชั้นโรงพักเนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆครับเขาให้เช่าหลักทรัพย์อยู่ภายใน48ชั่วโมงถ้ากระบวนการมันผ่านเลย48ชั่วโมงคุณต้องไปประกันตัวที่ในชั้นศาลซึ่งในชั้นศาลก็จะต้องมีการวางหลักประกัน วางหลักทรัพย์ต่างๆหรือถ้าคุณไม่มีหลักทรัพย์ต่างๆไม่มีเงินสดพวกนี้คุณก็สามารถเช่าหลักทรัพย์ได้นะครับซึ่งในชั้นศาลเนี่ยเกณฑ์การวางหลักประกันเนี่ยคุณสามารถดูได้จากที่ศาลหรือดูใน Google หรือถามพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ ที่ในชุดสอบสวนคุณได้ครับเขาจะมีเกณฑ์อยู่ไว้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเนี่ยคุณต้องไปทำคำร้องที่ศาลนะอาจจะให้ญาติพี่น้องสามีภรรยาหรือผู้มีส่วนได้เสียของคุณเนี่ยไปยื่นประกันตัว นะผมฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ